Good morning
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณหนูดีเราต้องดีดานิดนึงเนื่องจากวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของความ love นะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยไปว่าโอเคถ้าจะบอกเลิกกับใครสักคนในช่วงโควิดคือเราก็ไม่ได้เจอตัวกันนะนะแต่เวลาจะบอกเลิกเนี่ยมันจะทำอย่างไรมันเป็นไปได้ไหมซึ่งก็เป็นไปได้นะคะแต่ในวันนี้เราจะมาตรงกันข้ามสักนิดหนึ่งว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ชีวิตมันก็เหงาใช่ไหมมันก็อยากจะเจอคนที่รู้ใจเปิดแอปไปเลือกนู่นนี้นั้นแต่ถ้าเราจะไปนัดเจอกันเราก็กลัวว่าเอ๊ะเขาจะมีเชื้อไวรัสหรือเปล่ามันก็ทำให้รู้สึกลำบากใจจะไปเจอใครข้างนอกจะไปออกเดทมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วคุณหนูดีไปนั่งกินไอติมเธอนั่งอยู่โต๊ะมุมหนึ่งฉันนั่งอีกมุมหนึ่งดูหนังก็นั่งห่างกันสองเก้าอี้แบบนี้มันเป็นชีวิตที่ลำบากนะคะ
แง่แง่
จริงนะดิฉันก็มานั่งคิดนะปกติเมื่อก่อนสมมุติเราเรามีใครถูกใจอ่ะเดี๋ยวนัดนัดนัดไปกินข้าวกันละกันอาจจะไม่กินข้าวกับร้านกาแฟขนมอ่ะสนิทกันอีกนิดไปดูหนังแต่มันคือไม่ได้แล้วแล้วหนูดีก็ยังคิดเลยนะคุณปูเป้ว่าเราคนที่เขากำลังจะเนี่ยกำลังจะต้องเริ่มมีความรักอะคือคนเราอยู่ในสถานการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันบางคนคบมานานบางคนอยากจะเลิกตอนนี้บางคนกำลังจะเลิกบางคนเตรียมจะเดทบางคนโสดคือมันเยอะแยะหลากหลายมากดิฉันก็เลยไปนั่งอ่านนะมันก็จะมีเหมือนไกด์แต่อันนี้ไม่ค่อยเยอะนะคุณปูเป้ว่าคนก็จะแชร์กันว่าเขาจะเดทยังไงดีช่วงโคโรนาไวรัสช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็บางคนก็บอกว่าเขาอะลบแอปเลยนะเขากลัวลบแอป Tinder ทิ้งเลยไม่กล้าเจอบางคนก็บอกว่าช่วงเนี้ยถ้าเจอใครใหม่ก็คือต้อง FaceTime dating คือเดททาง FaceTime หรือว่าต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างสูง
อืม
การที่จะเริ่มคุยกับใครใหม่
ค่ะ
ปูเป้ถ้าเป็นคุณน่ะสมมติอะคุณโสดตอนนี้ฉันจะต้องเริ่มเดทช่วงนี้เลยมันมันมันจะเริ่มต้นยังไงคุณมันจะนับหนึ่ง
คือมันประหลาดใจคือด้วยความที่ดิฉันเป็นคนที่รักตัวเองอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จะรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเธอเนี่ยจะแบบกักตัวสิบสี่วันเราก็แบบสิบสี่วันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไงมันพ้นช่วงนั้นไปแล้วไงแต่อย่างน้อยเนี่ยในเคสใหม่ๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือเป็นเคสที่อยู่ใน state quarantine มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาว่าอาการติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยเรายังไม่เห็นออกข่าวแต่มันก็ไม่ได้เป็นการการันตีนะคุณหนูดีว่ามันจะไม่มีการติดเชื้อคือเราอาจจะมีแต่เรามีภูมิคุ้มกันเขาอาจจะมีเชื้อแต่เขาก็แข็งแรงดีหรือเปล่าอันเนี้ยมันก็น่ากังวล
จริงๆแล้วสำหรับคนที่ติดไปแล้วเราจะเห็นหลายๆเคสที่ติดไปแล้วรักษาหายเสร็จแล้วอันนี้ก็อย่างในต่างประเทศนะเนาะกลับมาเป็นอีกนั่นหมายความว่าเชื้อมันมีความเก่งในการที่มันจะแอบอยู่ในร่างกายเราหรือมันอาจจะมีพฤติกรรมเหมือนเชื้อบางตัวที่เมื่อติดแล้วเนี่ยมันก็อยู่ไปในร่างกายคุณอย่างนั้นแหละแล้วพอภูมิต้านทานคุณอ่อนปุ๊บมันก็แสดงตัวออกมาอย่างหลายๆเชื้อที่เราก็คุ้นชินอยู่แล้วเนาะเช่นเริมหรืออะไร
ค่ะ
ก็เป็นคำถามในใจดีเนาะเพราะคิดว่ามันคงเป็นคำถามในใจหลายๆคนแหละว่าในที่สุดแล้วไอ้เจ้าไวรัสตัวเนี้ยจะกลายพันธุ์อีกกี่รอบพฤติกรรมสุดท้ายของมันคืออะไรหรือไม่มีพฤติกรรมสุดท้ายสรุปแล้วฉันติดเนี่ยฉันรักษาหายหนนี้แต่มันจะกลายเป็นเชื้อท้องถิ่นในร่างกายฉันหรือเปล่าคือไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นพอมาถึงเรื่องเดทเนี่ยอยู่ดีไม่เคยรู้สึกเลยนะว่าไม่ไว้ใจทุกคนในสังคมจนนาทีเนี้ยคุณปูเป้
นั่นน่ะสิ
ที่เราแค่คิดเธอเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าฉันจะไว้ใจเอ๊ะเธอเป็นคนดีไม่ดี
อืม
เกี่ยวกับคนดีไม่ดี
ค่ะ
ไม่ไว้ใจทุกใครเลยทุกคนเลย
นั่นน่ะสิฮะ และคือเราเราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์อะนะ โดยเฉพาะคนที่อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห อาบอบนวดก็ยังไม่เปิดใช่ไหมคะ การจะไปออกเดทกับคนใหม่ๆ เราก็มีความกังวลใจ แล้วการที่จะให้เราเนี่ยมีความสุขสมปรารถนามันก็คงจะมีแค่ไม่กี่วิธีอะนะที่จะทำให้เราปลอดเชื้อนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาที่ประเทศอังกฤษเป็นข่าวที่ครึกโครมมากๆเลยทีเดียวนะคะ คือเขาออกกฎหมายออกมาว่าถ้าเกิดมีการจับได้นะว่าบุคคลสองคนที่อยู่ต่างบ้านกัน ไปสบึมบอยกระดอยกระดอยมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยจะผิดกฎหมายทันที คือกลายเป็นว่าผู้ที่จะมีอะไรกันได้จะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในบ้านเดียวกัน นั่นก็คือแบบสามีภรรยาหรือว่าแฟนที่เขาแบบว่า move in เข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยคู่เดทกลับบ้านเธอบ้านฉัน แล้วจะมามีอะไรกันเนี่ยผิดกฎหมายของอังกฤษนะคะคุณผู้ ฟัง
Oh my god!
เฮ้ย
ใช่
มันมันมันจะตามไปจับกันยังไงเนี่ยดิฉันกำลังพยายามนึกอยู่
ดิฉันก็ไม่แน่ใจแต่กลายเป็นว่าพอออกกฎนี้มานะโอ้โหคนในคอมเมนต์ข่าวนะเขาก็บอกว่า เอ่อการการที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า sex ใช่ไหมเขาบอกว่า illegal sex เนี่ยมันฟังดูแบบมันน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเหมือนเป็นยิ่งห้ามยิ่งยุเพราะจริงๆเนี่ยทางการเขาก็มีเหตุผลของเขาว่าไม่อยากให้อ่าเป็นการกระจายเชื้อเพราะว่าการมีอะไรกันแบบนั้นมันก็คือใกล้ชิดกันสุดๆไง
คือจะว่าไปนะเข้าใจทางการเนาะเพราะว่าสมมติคนอยู่ต่างกันสองบ้านเนี่ย
อืม
สมมติว่ามีเป็นล้านคนอย่างปัจจุบันเห็นบอกว่าคนใช้แอป dating เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านคน
ค่ะ
อ่ะสมมติแค่เปอร์เซ็นต์เดียวสองเปอร์เซ็นต์ในแก๊งเนี้ย
อืม ค่ะ
ไปเจอกันที่บ้าน
ค่ะ
คนใดคนหนึ่งเป็นโอ้โหเวลาเขาอยู่ในบ้านประตูปิดไปอยู่กันสองคนน่ะอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ได้ทั้งนั้นถูกไหมคะยังไงมันต้องมีหอมมีจูบมีอะไรแน่นอนโอ้โหดิฉันไม่อยากจะนึกถึง สารพัดของเหลวที่จะมีการแลกกันเข้าใจทางการการเนาะว่าห้ามอย่างนี้แต่ว่าห้ามเนาะเราห้ามกับฝรั่งที่เขาถือว่าชีวิตเขาอิสระอ่ะเขาคงคิดแบบตายแล้วฉันบรรลุนิติภาวะเมื่อกี่ปีเนี่ยเธอพาฉันกลับไปยังกันอยู่สมัยแบบว่าอายุสิบสองสิบสามที่คุณพ่อคุณแม่ตามไล่แบบไม่ให้เที่ยวนู่นนี่ถ้าออกไปเที่ยวจะต้องขังไว้อะไรแบบ
อืม
นี้
ค่ะ นั่นไง เพราะว่าเหมือนกับอังกฤษเนี่ยถึงแม้ว่ากรณีของเขาจะติดเชื้อค่อนข้างเยอะ แต่เขาก็ปลดล็อก แล้วก็คนก็เหมือนกับไม่ค่อยที่จะป้องกันตัวเองแบบบ้านเรา บ้านเราเนี่ยต้องขอปรบมือให้นะคะ ของเขานี่ไปทะลงทะเลไปชายหาดกันก็แบบเต็มเหนียวไม่มีหน้ากากอะไรกันเลย แล้วก็วัฒนธรรมฝรั่งก็อย่างที่รู้นะเจอก็มีกอดมีอะไรอย่างนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในช่วงหน้าว่า โอเค ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยการออกเดทในแบบ แนวไซเบอร์หรอ หรือว่าจะเป็นแนวแบบ ป้องกันโควิด คุณคิดไว้ในใจสิฮะว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาแชร์กันในช่วงหน้าค่ะ มามาคุยกันต่อนะคะ คุณหนูดี สมมุตินะว่าเราสองคนน่ะเป็นแบบคนที่หัวใจเปลี่ยวๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าตารูปร่างเราก็ไม่ได้ขี้ริ้วอะไรนี่นา เราก็ต้องมีชายมาอยู่ข้างๆเราสิ แต่ทีนี้จะออกเดททั้งทีเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือน สมัยก่อนแล้วเนาะ แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระยะห่างทางสังคมเนี้ยจะต้องมีไปอีกนานสักเท่าไหน มีวิธีอะไรบ้างคุณหนูดีที่พอจะนึกออกว่าโอเคเราไปออกเดทอย่างปลอดภัยสุขภาพดีจนชัวร์ชัวร์ชัวร์แล้วนะคะ ยกเว้นว่าจะไปตรวจโควิดด้วยกันทั้งคู่นะ
คือดิฉันน่ะมันนั่งคิดเอาเอานี้แบบตัวหนูดีเลยนะสมมติตอนนี้โสดเลยนะแล้วก็แบบ เพิ่งเริ่มคุยกับใครอ่ะ
อ่า
ดิฉันอ่ะ อันนี้แต่เดี๋ยวก็อยากฟังของคุณนะแต่ดิฉันคิดคิดจินตนาการอันดับแรกนะต้องคุยแบบเหมือนอ่าไลน์ก่อนถูกไหมไลน์เนี่ยยังไงไม่ติดเชื้อแน่ๆเพราะมันโทรศัพท์ฉันอยู่ในบ้านฉันไม่ต้องไลน์ก่อน
ใช่ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีโทรคุย
อืม
จะมี FaceTime FaceTime อาจจะน้อยหน่อยไม่เยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เก็บไว้ให้จินตนาการว่าเราสวยงามดีกว่าเวลาเราอยู่บ้านเพราะว่า FaceTime มันจะเห็นร่างเดิมหน้าจริงมากเกินไปไม่ดีนะคะ
ถูกต้องเนาะ ก็เอาเป็นให้รู้ว่า เพราะบางคนนะ คือตามแอปอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะชอบแบบ เธอเป็นผู้หญิงแท้หรือเปล่า คือมาถามอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ซึ่ง เอ่อ สำหรับหลายๆคนที่เคยโดนถามแบบนี้ก็จะรู้สึกว่า เหมือนโดนดูถูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาบอกว่าเขาต้องถาม เพราะในบางทีบางโปรไฟล์เนี่ย ก็คือบอกว่าเป็นแบบผู้หญิงแท้ แต่พอไปเจอตัวจริงไม่ใช่ แล้วเขาก็เสียความรู้สึกอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็เลยอย่างที่คุณหนูดีบอกว่าอ่ะถ้าจะเปิดแบบว่าเป็นวิดีโอก็เหมือนให้รู้ว่าฉันเป็นอย่างนี้ตัวจริงๆอ่ะนะ แต่พอ วิดีโออะไรกันเนี่ย ก็อย่าให้เขาไปเห็นรายละเอียดที่ที่อยู่อาศัยของเรามาก เพื่อความปลอดภัยด้วย เพราะบางทีเห็นว่า อ้าว บ้านรวยนี่ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคุณหนูดี มันก็จะกลายเป็นอะไรที่ล่อตาล่อใจสำหรับคนที่เพิ่งคุยกันใหม่ๆ
จริงๆ อันนี้อันนี้ฝากไว้เลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งคุยใหม่เนาะคุณจัดมุมคือในความคิดเห็นหนูดีนะคะ อย่างสมมติดีจะมีไลฟ์หรือมีอะไรที่ทำในบ้านอะหนูดีจะจัดมุมแยกไปเลย ที่เป็นมุมที่ไม่ได้มีใครใช้ชีวิตเลย เพราะว่าเราคิดว่าหนึ่งคือมันส่วนตัวมากเกินไปสองคือคุณไม่รู้หรอกอย่างบางทีมันจะมีเคสที่แบบไหมคะนักข่าวที่แบบกำลังจัดรายการในบ้านแล้วแบบแฟนแบบเปลือยครึ่งท่อนเดินผ่านข้างหลังอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แฟนด้วยนะ เมียน้อย
สรุปคือเขาโป๊เหรอคุณ
ก็เมียน้อยอะค่ะ คือข่าวของสเปนใช่ไหมล่ะ ว่าผู้ชายคนนั้นรายงาน แล้วก็เป็นอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมงาน ซึ่งเป็นเมียน้อยนั่นแหละเดินออกมาภรรยาฟ้องหย่าเลย
โอ้โหโอ้ยโอ้ยมันยิ่งกว่าที่ดิฉันคิด
นั่นแหละค่ะ เออ แต่นั่นแหละก็คือเหมือนกับอย่างที่คุณหนูดีบอกว่ามุมเนี่ยควรที่จะเป็นแบบเรียบๆอาจจะเป็นกำแพงพื้นขาวๆอะไรเงี้ยคุยกัน
จริง
และถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายนึงแบบไหนพาทัวร์หน่อย เราจะต้องบอกว่าไม่สะดวกเนาะ คือเราต้องนึกไว้เลยว่าพื้นที่ของเราเรามีอำนาจในการตัดสินใจ ทำไมจะต้องพาทัวร์ ทำไมจะต้องให้เห็นว่าบ้านสิ่งของเครื่องใช้เรามีอะไรบ้าง อยากจะให้คิดกันเยอะๆ
ใช่อันนี้อันนี้ฝากไว้เลยนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะเราเราไม่ได้คิดอะไรมากนั่งเล่นแล้วก็เปิดเปิดเปิดหน้าจอมาเลยแต่ว่าบางทีข้างหลังเราอ่ะมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเราหรือการใช้ชีวิตของคนที่เขาอยู่ด้วยกับเราเนี่ยเช่นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่น้องซึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เราไปโชว์สิ่งที่มันบางทีมันมีจริงๆนะกองเสื้อผ้าอะไรที่เขาวางไว้หรืออะไรไม่เอาเลยถ้าใครคิดจะ FaceTime แบบคนหน้าใหม่ดีคิดว่าหันหน้าจอค่ะให้มันเข้าผนังไปเลยเข้าผนังไปฝั่งเก้าอี้โซฟาเข้าผนังแล้วไม่ต้องให้เห็น detail อะไรในชีวิตอันนี้ปลอดภัยอันดับหนึ่งถ้าเป็นหนูดีจะทำแบบนั้น
อ่านะคะ
ความไปก่อนไม่มีการพาเดินทัวร์
ค่ะ อืม
จะไปเจอสมมติต้องไปเจอโอ้คุยกันถูกอกถูกใจนัดไปเจอกันดิฉันจะไปเจอที่แบบในที่ที่ไม่กินอาหารนะคะคือต่างคนต่างกินอาหารมา
อืม
เป็นสไตล์ดิฉันเลือกดิฉันจะพาไปตลาดต้นไม้
อ่า
ฉันชอบไปเดินดูต้นไม้หรือว่าไปเดินดูแคคตัสอะไรเงี้ยก็คือต่างคนต่างคาดหน้ากากมาแล้ว face shield ไม่ได้นะคะ
อืม
shield ไม่ได้ป้องกันนะคะ
ค่ะ
เนาะก็หน้ากากแล้วก็ก็ก็ไม่โดนตัวกันแล้วก็ไม่ต้องกินอะไรกันไม่เป็นไรไม่กิน
อืม ค่ะ
หลักการคือมาเจอกันและประเด็นคือการมาเจอกัน
ค่ะ
คงพาไปดูเนี่ยอย่างพรุ่งนี้ไม่สิวันศุกร์หนูก็คิดจริงๆก็อยากไปกับเพื่อนก็ไปดูแคคตัสที่ร้านแคคตัสโปรดของเรา
อืม
มันเป็นอากาศเปิดเป็น open air จะไม่ไปนะเจอในที่ที่มีแอร์เพราะมันไม่ใช่แค่เรากับเขาพอเข้าที่ที่ติดแอร์ปุ๊บทุกคนที่อยู่ในนั้นคือความเสี่ยงของเราอากาศเปิดโลดค่ะพี่ชอบต้นไม้ไหมถ้าถ้าไม่ชอบมันก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วเราเป็นคนเลี้ยงต้นไม้ถ้าชอบไปไปดูต้นไม้กันถือโอกาสดูด้วยซื้อต้นแบบไหนมีหนามไม่มีหนามซื้อต้นสำหรับในบ้านสำหรับนอกบ้านมีความรู้เรื่องต้นไม้ไหมหรือว่าเห็นไหมสำหรับดิฉันดิฉันจะเดทแบบนี้ส่วนถ้าเป็นคุณคุณจะเดทแบบไหนคุณปูเป้
อย่างที่คุณหนูดีบอกนั่นแหละก็คือว่าการคุยแต่ทีนี้คุยในการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องกรองได้ระดับหนึ่งเนาะแล้วพอรู้สึกโอเควางใจเนี่ยเราก็อาจจะให้แบบว่าเป็นวิดีโอคอลพูดคุยกันและการไปเจอเนี่ยดิฉันก็เน้นในเรื่องของการเจอในที่ที่เป็นสาธารณะนะคะ
อืม
คือถ้าใครจะบอกว่าโอ้ยเจอที่สาธารณะก็นั่งห่างกันอะไรแบบเนี้ยมันไม่อะไปเจอเราที่ที่บ้านดีกว่าแล้วก็ส่ง location มาไม่ต้องไปนะคุณผู้ฟังไม่ไปถ้าส่งมาอย่างนี้ดิฉันจะรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องถ่อไปบ้านของเธอทำไมเราไม่ลงทุนมาพบกันครึ่งทาง
อืม
ถูกไหมฮะคือถ้าเกิดว่าส่ง location มาเราก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะหวังอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าในทางกลับกันคือเอาคุณไม่คิดที่จะลงทุนที่จะเดินทางมาเจอกันครึ่งทางเลยหรอคือจะให้เราแบบว่าต้องถ่อไปหาคุณมันไม่ใช่นะแล้วก็
อืม
การการเจอกันเพียงแค่ครั้งสองครั้งมันก็ยังไม่สามารถฟันธงได้หรอกเพราะว่ายิ่งโควิด สิบเก้า มันมีระยะห่างทางสังคมยิ่งคุณจะต้องใช้เวลาให้นานกว่าเดิมในการที่จะได้รู้จักตัวตนของเขาเพราะเราไม่ได้มานั่งกินข้าวแบบเห็นด้วยกันอย่างที่เราเคยจัดรายการกันไปนะคุณหนูดีว่าโอ้โหบางคนเลิกกันตัดสินใจไม่ไปต่อเพราะว่าเห็นคนนี้กินมูมามแล้วรับไม่ได้ซึ่งอันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราใส่หน้ากากไงฮะเราก็คงจะต้องใช้เวลามากกว่าเดิมในการที่จะกรองว่าโอเคจะไฟเขียวต่อไปไหม
คุณปูเป้คุณพูดอย่างเงี้ยดิฉันนึกขึ้นมาโอ้โหอันนี้ไม่เคยอยู่ในหัวเลยแต่อันนี้จริงคุณผู้ฟังเราจัดรายการกันมากี่ครั้งที่เราต้องฟังว่าคนน่ะเขาไม่ไปต่อเพราะสไตล์ท่าทางในการกินกินดูไม่สะอาดกินดูมุมมามกินดูไม่โอเคนะคะคายกระดูกตรงนั้นเคี้ยวอาอาปากเอาขาขึ้นมามันก็อีกคุณผู้ฟังลองคิดดูสิสมมุติคุณแบบ FaceTime คุณไปเจอสถานที่ข้างนอกยังไงช่วงนี้คุณคงไม่ไปนั่งกินอาหารแบบกินแบบเหมือนกับสมัยก่อนนะที่เรากินด้วยความสบายใจสั่งอาหารมามีช้อนกลาง Family Style แชร์กันคงไม่ไม่ได้เจออย่างนั้นอีกนานแล้วล่ะเพราะฉะนั้นน่ะคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ทนวิธีกินของเขาไม่ได้แล้วเวลาคนทนไม่ได้อ่ะลองนึกภาพเราเป็นคนทนเสียงแป๊บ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 แบบคนเคี้ยวแล้วมันมีเสียงดังๆอ่ะเราเป็นคนทนไม่ได้สมมุติอีกฝ่ายดันมีพฤติกรรมนี้แต่เนื่องจากไม่ได้นั่งกินด้วยกันเราไม่ได้เห็นอาจจะตกลงเป็นแฟนกันก็ได้ช่วงโควิดเนี้ยแล้วในที่สุดไปได้กินกันจริงจังแล้วคุณทนไม่ได้คุณเนี่ยโอ้มันเรื่องเล็กแต่ว่ามันเรื่องใหญ่นะคะพอคุณปูเป้พูดอย่างนี้ดิฉันคิดว่าถ้าดิฉันเดทตอนนี้ดิฉันน่ะจะชวนเขาอาจจะ dinner date หลังเลิกงานแต่อยู่ต่างคนต่างบ้านตัวเองแล้วก็ FaceTime กินอาหารด้วยกันเราจะได้แอบดูวิธีการกินของเขาอ่ะคุณก็ตั้งไปเลยที่บ้านคุณคุณกินยังไงตามปกติคุณตั้งไปเลยที่โต๊ะ เราก็จะตั้งแบบของเรา แล้วเราก็ต่างคนต่างกินอยู่บ้านตัวเอง แต่นั่งกินด้วยกันผ่าน FaceTime แอบดูวิธีการกินท่าทาง คุณว่าดิฉันเป็นคนบ้าหรือเปล่าคุณปูเป้
ไม่หรอกดิฉันว่าณณจุดนี้เนี่ยเราต้องรักตัวเองนะคะคือคือถ้าจะแบบว่าโอเคแป๊บๆเพื่อความสุขแล้วเราก็ต้องกลับมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้คือเดทที่แย่มันก็ทำร้ายจิตใจพอแล้วถูกไหมคุณหนูดีถ้าเราเกิดไปติดโรคอะไรชีวิตอื้อหือพังงานต้องให้เราลาหยุดเอ่อแล้วก็สังคมแถบเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหากันเพราะว่าหลายๆคนถึงเขาจะเข้าใจแล้วแต่มันก็จะมีบางส่วนเนาะที่สังคมอาจจะรู้สึกแบบรังเกียจแล้วก็ไม่ไว้วางใจเราถ้าเราเป็นโรคนี้ขึ้นมา
อืมจริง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 อย่างคุณหมอท่านหนึ่งที่โดนเนาะที่โดนสังคมใช่ไหมคะในแถบที่อยู่อาศัยคุณหมอเอ่อรังเกียจเพราะว่าคุณหมอเนี่ยหายจากโควิดแล้วกลับมาอยู่เนาะ
อ่ะนั่นแหละเดี๋ยวให้คุณผู้ฟังนะคะถ้าวันนี้เนี่ยคุณตื่นมาแล้วฟังแล้วรู้สึกอุ้ยอยากจะเมาท์มอยเหลือเกินว่าเนี่ยค่ะช่วงนี้ช่วงโควิดดิฉันก็เดทนะหรือคุณมีวิธีเก๋ๆยังไงที่วางแผนว่าเอออนาคตเดี๋ยวคงต้องเดทแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าโควิดมันยังไม่หายเราจะไปอยู่เป็นโสดงี้ไม่ได้โทรมาเมาท์กับเราค่ะเบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม และถ้าคุณนะคะได้เป็นสายหน้าใหม่ไม่ได้โทรมาเสียค่าโทรศัพท์เปล่าๆค่ะสายที่โทรเข้ามาพูดคุยกับเราวันนี้คุณจะได้รับนะคะ Gift Set ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
ต้อนรับสายจากทางบ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนสายกับคุณอะไรคะ
ปลาค่ะ
คุณปลานะคะช่วงโควิดนี้คุณปลาได้ไปเดทไหมฮะ
งดเดทค่ะคุณปูเป้
อ้าวเหรอ
การเหมือนกับแชร์เหมือนกับเอ่อหาในแอป dating อะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่งเลิกกับแฟน
ค่ะ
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 ก็ดูดูจากแอป dating ค่ะเป็นหลักว่าลองแลกเปลี่ยนหัวข้อในการสนทนาบางทีก็เอาหัวข้อสนทนาของเม็ดนะคะไปคุยกันว่าเฮ้ยเขาคิดกับเราไหมหรือว่ามีมุมมองในในด้านนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย
เหรอคะแล้วเป็นยังไงบ้างพอเราคุยแบบว่าจริงจังมี topic ที่ดูไม่ตื้นเขินมีคนคุยกับเราแบบว่าพอรู้เรื่องไหมคะ
ก็มีค่ะแต่ว่าบางคนก็เหมือนเขาก็หาแบบ แก้เหงาช่วงโควิดซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
ประเภทว่าฉาบฉวยใช่ไหม
ใช่คุณปูเป้พอเราเริ่มเอาหัวข้อที่แบบเริ่มเครียดเอ๊ะเริ่มหายอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนคนก่อนเราก็ได้คบกันจากหัวข้อของเม็ดเหมือนกันนะคะ
โอ๊ยเก๋อะ ดีจังเลยแต่อย่าง
หก เออ
อย่างนี้คุณหนูดีดิฉันชอบว่าเราก็สกรีนในระดับหนึ่งคือคนเรามันจะมาคบกันได้มันต้องคุยกันรู้เรื่องแล้วถ้าเกิดจะมาแบบว่าโบ๊ะเบ๊ะเราก็รู้แล้วว่าอ๋อมาขำๆใส่เราซึ่งเราไม่ใช่คนที่จะมาขำด้วยถูกไหมคะเรามีคุณค่า
ใช่ค่ะ แล้วเลิกเพราะเม็ดด้วยนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าชีวิตเราต้องต้องมีคุณค่าในแบบของเราเองไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอบคุณเม็ดด้วยที่แบบเป็นช่วงประสบการณ์ของชีวิตเราหลาย ๆ เรื่อง
โอ๊ยตายแล้วนะคะ แล้วอ่ะแล้วพอมาช่วงนี้โควิดเราก็ใช้แอปอะไรไป แล้วมันเป็นยังไงคะ
ก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ส่วนใหญ่เราก็ได้รู้เบื้องเหมือนกับข่าวคราวของตัวไวรัสในประเทศของคนนั้นนะว่าเราจะเป็นสายฝอเราก็จะไม่ได้ค่อยคุยกับคนไทยอะไรเงี้ย
อา
ก็จะคุยแบบ เออที่ประเทศของคุณมีข่าวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างหรือว่าคุณรู้สึกยังไงที่เอ่ออย่างที่เมื่อน่าจะหลายอาทิตย์ก่อนที่คุณหนูดีว่าเออมีหลายประเทศเลิกกันในช่วงโควิดคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าจริงเหรอมันไม่น่าจะมีเหตุผลแบบนี้เออเราก็แชร์แชร์คุยกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้เพื่อน ถ้าเราไม่ได้คนที่จะเดทเราก็ได้เพื่อนในต่างประเทศเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อื้อหือ
อืม แล้วเขาคิดไหมว่าแบบเฮ้ยเราคุยกันทางไกลแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าประเทศจะเปิดเมื่อไหร่เราคิดว่าการคุยครั้งนี้มันอาจจะเป็นการเสียเวลาเราขอบายนะมีคนพูดประมาณนี้กับเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ จะมีแต่แบบเออถ้าหมดโควิดแล้วเรายังคิดกันอยู่หรือว่าเรายังโอเคกันอยู่ก็มาเจอกันได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าโอเค แต่ว่าขอเป็นปีหน้านะ เพราะว่ายังยังอยาก save ตัวเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เก๋อะ
โอ้ย
เดินเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เราก็ต้องแบบว่าใช้ความเขาเรียกว่าความคิดนะคะในการที่จะมัดใจอีกฝ่ายหนึ่งคือเขาก็จะได้รู้ว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบตื้นเขินโบ๊ะเบ๊ะผัดหน้าผัดตาไปวันๆใช่ไหม
ใช่
คุณหนูดีคะเป็นยังไงคะฟังแล้ว
ชอบดิฉันชอบการแบบว่าวางแผนระยะยาวคือนี่ไม่ได้แบบแก้เหงาช่วงสั้นนะคะคือมองยาวเลยว่ากะคุยกันถึงปีหน้าถึงแม้ไม่ได้เจอตัวแปลว่าเป็นคนที่แบบมีอะไรในตัวที่ดีที่คิดว่าอีกฝ่ายอ่ะมีบทสนทนาหรือมีความสนใจซึ่งกันและกันไปได้ถึงแม้ไม่ได้เจอตัวกันเป็นปีแล้วแบบหุยชอบอ่ะดิฉันชอบความไม่มองสั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้เป็นคนกลัวความรักนะคะ
อืม
แต่ว่าเปลี่ยนเพราะเม็ดเลยนะ เพราะว่าฟังคุณหนูดีกับพี่ปูเป้บ่อยๆแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออจริงทำไมเราต้องกลัวมันเป็นช่วงชีวิตของเราที่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหโอ้ยชื่นใจคุณผู้ฟัง
กรี๊ดออกมาค่ะกรี๊ดออกมาอ๋อดีใจนะคะแล้วก็
แต่ โทรหลายรอบนะคะ
อ่า
แต่ว่าติดแบบเราขับรถไปทำงานในช่วงเวลาที่ต้องแชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ยเราก็จะคุยไม่ได้แต่ว่าพอเดียววันนี้หยุดแล้วถือเป็นโอกาสเหมาะที่เราได้แชร์
เยี่ยมนะคะ
โอ้
และเรามีการเผื่อใจไว้ไหมเพราะแน่นอนว่าการที่เราแบบเจอทางแอปน่ะมันก็หมายความว่าเราก็คุยกับคนอื่นหรือเปล่าคือเหมือนกับเราก็ไม่ได้คุยคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา แล้วเราก็ต้องให้โอกาสเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเหมือนกัน
งั้นเราก็คือเผื่อใจไว้ว่าถ้าสมมุติเขาเขาคลิกคนที่อาจจะอยู่ในเมืองเดียวกันเราก็ก็ทำใจได้
ใช่ค่ะ
อืมนะคะก็มีความสปอร์ตเลยนะคุณหนูดี
จริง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 เนาะเพราะว่าเพราะว่าเราคนโหลดแอปมาเนาะ
อืม
คลิกเจอกับใครก็ได้อะเหมือนเช่นเรา
ค่ะ
เป็นโอกาสในชีวิตที่ได้แบบฝึกภาษาได้ลับสมองได้เนาะมันมีคนคุยด้วยที่และปลอดภัยด้วย
ใช่เพราะว่า ใช่ปลอดภัยค่ะแล้วก็อยู่ไทยอ่ะเราไม่ work กับหนุ่มไทยจริงๆเพราะว่าเราเป็นคนแบบบ้างานมาก <chuckles>
อ๋ออ๋อ
ผู้ชายไทยไม่ชอบผู้หญิงทำงานเหรอคะ
อืมมันไม่เชิงไม่ชอบผู้หญิงทำงานค่ะพี่ปูเป้แต่ว่าเหมือนกับว่าคือเขาจะค่อนข้างแบบมีความหน่อมแนมชอบผู้หญิงที่หน่อมแนมแต่เราเป็นคนแบบตรงๆผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกมันจะไม่แบบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะ
อ๋อเราก็คือไม่ใช่สายแบ๊ว
ใช่ก็คือเป็นสายเสียงแบ๊วแหละค่ะแต่ความคิดคำพูดของเรามันไม่ได้แบ๊วตามเสียงเราอะไรอย่างเงี้ย
ตามนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เราก็ได้เหมือนกับอ่ะถ้าไม่ได้เจอกันในอนาคตหรือว่าค่าตั๋วเครื่องบินอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคุณหนูดีคุณผู้ฟังว่ามันจะแพงอะไรขนาดไหนเพราะว่าเขาก็อาจจะต้องมีการเว้นที่นั่งแล้วก็ภาระตกมาอยู่ที่ผู้โดยสารนะนะคะถ้าในอนาคตจะได้เจอหรือไม่เจอแต่อย่างน้อยในวันนี้เราก็มีความรู้สึกดีๆประสบการณ์ดีๆที่เราได้แลกเปลี่ยนถือว่าได้มิตรเพิ่มมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลย วันนี้ขอบคุณมากที่โทรมาแชร์กับเรานะคะ และโทรมาไม่เสียเปล่าค่ะ ได้รับ gift set จาก ยู เอฟ ซี Velvet นะคะ เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
ส วยๆ ดื่มไปแล้วก็คุยไปนะคะ เดี๋ยวถือสายคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราในการรับของรางวัลนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
We love to share.